สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกต ผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษจากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงในแบรนด์ของ karcher รุ่น K5 Compact มานำเสนอสำหรับแรงดันไฟฟ้าที่ใช้กับ K5 Compact อยู่ที่ 220 โวลต์ แรงดันสูงสุดที่ใช้งานอยู่ที่ 145 บาร์ อัตราการไหลอยู่ที่ 500 ลิตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิน้ำที่ใช้สูงสุดอยู่ที่ 40 องศา พื้นที่ในการใช้งานอยู่ที่ 40 ตารางเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 12 กิโลกรัม มอเตอร์ที่ใช้งานใน K5 Compact นี้ ชนิดของมอเตอร์เป็นแบบ Induction Motor ระบายความร้อนในน้ำ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 30 นาทีถึง 40 นาที อุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องประกอบไปด้วยด้ามปืนฉีดน้ำ ลักษณะการใช้งานจะเป็นแบบข้อต่อสวมเร็วหรือ Quick Connect สายฉีดน้ำแรงดันสูงความยาว 8 เมตร หัวฉีดชนิดแบบโรตารี่ หัวฉีดชนิดปรับแรงดัน สายไฟที่ติดมากับตัวเครื่องความยาว 5 เมตร สำหรับ K5 Compact ยังสามารถต่อใช้งานระบบผสมน้ำยาได้ โดยมีสายน้ำยาติดตั้งอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง handle สามารถปรับขึ้นลงได้ เพื่อให้สะดวกในการเคลื่อนย้ายในเวลาใช้งานสำหรับ K5 Compact เหมาะในการใช้งานทำความสะอาดรถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์ และทำความสะอาดรั้ว ระเบียง เฟอร์นิเจอร์ และพื้นที่ที่เป็นหินปูขนาดเล็กในสวน และยังทำความสะอาดพวกเครื่องมือที่ใช้งานในสวนได้อีก สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องฉีดน้ำ karcher รุ่น K5 Compact ไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามในเพจของ karcher KTWgroup ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ